สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport สิ้นสุดการรอคอยอนิเมะซีซั่นสามกำลังจะมา ก่อนที่จะไปพูดคุยกันและรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ด้วยความสนุกและเนื้อหาในเรื่องของวันพันแมนแฟนคลับหลายๆคนที่อ่านมังงะก็เฝ้ารอคอยว่าอนิเมะจะมาตอนไหน และด้วยการที่อนิเมะภาคแรกเนี่ยมันมันดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างเหลือเกิน รวมไปถึงอนิเมะภาคสอง ถึงแม้ว่าจะ drop ไปนิดหน่อยแต่ก็ยังสนุกอยู่ครับ เลยมีแฟนคลับหลายๆคนนั้นเฝ้ารอคอยอนิเมะซีซั่นสามมีเพื่อนๆหลายๆคนถามผมมาอยู่โดยตลอดครับว่าอนิเมะซีซั่นสามจะมาตอนไหน ผมก็ได้แค่เงียบแล้วก็บอกว่าไม่รู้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  ด้วยความที่ไม่มั่นใจแล้วก็มีข่าวที่มันเป็นข่าวปลอมออกมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวผมก็ต้องชั่งใจก่อนนะ ว่าข่าวที่ได้มานั้นมันเป็นข่าวกลองหรือเป็นข่าวที่มีมูลมีความจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อเพื่อนๆหลายๆคนถามมาในลักษณะแบบนี้ ผมก็ได้แค่ตอบกลับคืนไปว่า ถ้าหากมีข่าวเกี่ยวกับอนิเมะซีซั่นสามหรือถ้าหากมีข่าวเคลื่อนไหวอะไร ผมจะรีบแจ้งให้กับเพื่อนๆแฟนคลับทุกคนได้รับรู้ และในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี่เป็นคนจีนหรือเปล่าเนี่ยและในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นกับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอนิเมะซีซั่นสามวันนี้เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูล และก็ข่าวที่ค่อนข้างชัดเจนมากเลยทีเดียวครับว่าจะมีความเป็นไปได้สูงเหลือเกิน ในการสร้างอนิเมะซีซั่นสามและช่วงเวลาที่จะ on air ในการฉายซีซั่นสามครับมาดูแหล่งข่าวแรกกันก่อนเป็นเพจนะฮะที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวันพันแมนที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะก็ได้ระบุข้อความไว้ว่าวันพันแมนซีซั่นสามจะมาเร็วๆนี้นี่เป็นข่าวการเคลื่อนไหว หรือรั่วไหลมาจากบุคคลสำคัญคนหนึ่งครับซึ่งมีการยืนยันเรียบร้อยแล้วเป็นบล็อกเกอร์คนเดิมที่มีการยืนยันว่าจะมีอนิเมะแรกเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ดังนั้นพวกเราก็สามารถเชื่อมั่นและมั่นใจได้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงครับ และหลังจากนั้นก็มีความเคลื่อนไหวที่ทวิตเตอร์ของโชเนนลีที่มีการทวิตวันพันแมนอนิเมะซีซั่นสามด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการขึ้นภาพเอาไว้ แล้วก็บอกกับผู้คนว่าเป็นการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็ให้ดูแค่ภาพเท่านั้น ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คุยกันได้เลย และยังมีทวิตอีกทวิตหนึ่งนะครับที่บอกว่าแม่รั่วไหลไปซะแล้ววันพันแมนซีซั่นสามเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตนะ ใครที่อยู่ในโลกของคอมพิวเตอร์นะช่วงเวลานี้เนี่ยแล้วก็เป็นแฟนคลับของวันพันแมนและก็เฝ้ารอคอยซีซั่นสามเนี่ยถึงว่าต้องแอบดีใจกันบ้างล่ะแบบตื้นตันตื้นแบบน้ำตาไหลพรากอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือข่าวดีที่สุดเลยกดหนึ่งนะเพื่อนๆรู้สึกว่าเฉยๆก็กดสองอะไรประมาณนี้บอกให้ผมรู้ด้วยแต่สำหรับผมเนี่ยตื่นเต้นเอามากๆเลยครับกดหนึ่งรัวๆเลยด้วยข่าวอนิเมะซีซั่นสามที่มันร้อนแรงในช่วงเวลาวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ร้อนไปถึงวันพันแมนเองครับทวิตเตอร์ของวันพันแมนอยู่นิ่งไม่ได้ก็มีการออกมาทวิตด้วยเช่นเดียวกันมีข้อความในทวิตประมาณนี้ฮะโอ้ ยเรื่องราวเกี่ยวกับอนิเมะซีซั่นสามที่กำลังจะกลับมาเนี่ยสุดท้ายมันก็รั่วไหลไปซะแล้วถ้างั้นก็เอาเป็นว่าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้จะประกาศที่มันชัดเจน แล้วก็มีข่าวอีกเล็กน้อยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการผลิตอนิเมะซีซั่นสามเนี่ยถ้าเรายังจำกันได้การทำอนิเมะซีซั่นสองและสามเป็นของค่าย เจ ซี Soft แต่ด้วยความที่ซีซั่นสองนั้นมันออกมาไม่ประทับใจแฟนคลับหลายๆคนก็เลยมีการเรียกร้องว่าให้เอาค่ายอื่นมาทำได้ไหมในซีซั่นสามซีซั่นสองเนี่ยทำรีเมคใหม่ด้วยก็ดีนะแล้วก็มีแฟนคลับหลายๆคนนั้นก็เชียร์ค่ายต่างๆนะครับที่ทำอนิเมะสวยๆแล้วก็เฝ้ารอคอยว่าทีมอนิเมะค่ายที่เป็นแบบสร้างอนิเมะแบบอลังการงานสร้างเนี่ยจะยื่นมือเข้ามาทำวันพันแมนเพราะว่าวันพันแมนเนี่ยเป็นมังงะที่ค่อนข้างภาพสวยและภาพที่วาดออกมาจากลายเส้นหรือฝีมือของอาจารย์มูราตะเนี่ยค่อนข้างอลังการงานสร้างครับถ้าจะทำฉากการต่อสู้เนี่ยก็ต้องเป็นค่ายที่แบบต้องอลังการจริงๆมาจับจริงๆมันถึงจะทำให้อนิเมะเรื่องนี้มันสุดจัดสนุกสนานอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่ใช่ค่ายเดิมและด้วยความโชคร้ายหรือความโชคดีตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับมันมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เข้ามามันก็เลยทำให้ เจ ซี Soft ไม่สามารถทำอนิเมะซีซั่นสามได้หรือว่าต้องชะลอเอาไว้ก่อนตรงนี้ข่าวเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแต่ว่าระบุไปว่าเพราะเหตุการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับเลยทำให้อนิเมะซีซั่นสามนั้นล่าช้าและก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเราคาดหวังกันด้วยนะว่าจะมีค่ายใหม่เข้ามาทำหรือยื่นมือเข้ามาขอทำอนิเมะซีซั่นสามพวกเราก็เฝ้ารอคอยกันมานานแสนนานครับข่าวอนิเมะซีซั่นสามมันก็เงียบหายไปเงียบหายไปเงียบหายไปแล้วก็มีคนถามผมอย่างที่ผมบอกนั่นละในคราวนี้เนี่ยก็มีการประกาศแล้วนะครับหรือว่าเหมือนกับแบบแทบจะชัดเจนแล้วนะแต่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าค่ายที่จะมาทำอนิเมะซีซั่นสามนั่นก็คือ เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น เจ ซี Soft โอ้ยสลัดเอ้ยไม่รู้จะหาคำพูดอะไรมาด่าดิคือมีเวลาเยอะแยะมากมายที่จะไปหาค่ายดีๆมาทำ มันค่ายเดิมมันเป็นค่ายเดิมที่พวกเราอยากจะให้พักกันแล้วก็ให้ค่ายใหม่มาทำเถอะแล้วก็ค่ายใหม่ที่มาทำนั้นก็ไปทำรีเมคซีซั่นสองให้หน่อยแล้วค่อยมาทำซีซั่นสามต่อก็ยังได้เลยอันนี้ไม่ว่าด้วยซ้ำไปในตรงนี้ผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเขาติดสัญญาทำอนิเมะซีซั่นสามด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจว่าสัญญานั้นมันสำคัญชะไหนแต่ผมที่เป็นแฟนคลับวันพันแมนก็แอบกลัวเหลือเกินว่าเขาจะทำตามสัญญาแบบจบๆไปอะแบบสิ้นเรื่องสิ้นราวอะหนักกว่าซีซั่นสองอะไรแบบผมกลัวเหลือเกินแต่ก็เอาเป็นว่าตามที่ทวิตเตอร์ของวันพันแมนได้ประกาศเอาไว้นะครับว่ารอความชัดเจนในวันที่ สิบเจ็ด สิงหานี้นะแล้วก็เมื่อถึงวันนั้นแล้วก็มีความชัดเจนที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ามีค่ายที่จะทำอนิเมะซีซั่นสามเนี่ยยังเป็น เจ ซี Soft เหมือนเดิมจริงๆไหมหรือจะมีค่ายอื่นเข้ามาทำหรือเป็นการร่วมมือกันที่ดึงเอาทีมงานค่ายอื่นอย่างเช่นทีมงานของเมปป้าทีมงานของนู่นนี่นั่นทีมงานของแมทเฮาส์ มาช่วยในการทำอนิเมะซีซั่นสามหรือฉากการต่อสู้ร่วมกับ เจ ซี Soft ตรงนี้ก็รอการยืนยันอีกรอบหนึ่งนะฮะในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เรื่องของข่าวข่าวที่ผมรวบรวมมาได้ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ยังไม่ต้องมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ผมก็จะตามข่าวแบบใกล้ชิดให้มากที่สุดนะครับถ้าหากมีข่าวอัปเดตหรือข่าวที่น่าตื่นเต้น ก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังต่อไป จนกว่าอนิเมะซีซั่นสามจะเริ่มสร้างเลยทีเดียวครับ เรื่องข่าวข่าวเนี่ยเดี๋ยวผมมาประกาศหรืออัปเดตเรื่อยๆนะ ส่วนในอนิเมะซีซั่นสามเนี่ยผมคาดหวังครับว่าอยากจะให้ทีมงานหรือค่ายที่มีความสามารถในการทำอนิเมะฉากการต่อสู้เนี่ยเข้ามาทำเหลือเกิน เพราะว่ามันมีฉากอลังการงานสร้างอยู่แบบถ้าคิดได้นะ น่าจะเป็นฉากของกาโร่ต่อสู้กับโรยัลริปเปอร์แล้วก็แมลงเทพนะฮะ และในฉากที่อลังการงานสร้างอีกฉากหนึ่งที่พวกเราเฝ้ารอคอยกัน นั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างฟีนิกซ์แมนกับจักรพรรดิเด็ก ตรงนี้เนี่ยเร้าใจแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยครับถ้าหากเป็น เจ ซี Soft เนี่ยนะถ้าหากเป็น เจ ซี Soft เนี่ยจะทำออกมายังไง แต่ถ้าหากเป็นแมทเท้าเนี่ยโอ้โหอลังการจริงๆ หรือถ้าหากเป็นแมปป้าอะไรประมาณเนี้ยนะ ผมว่าอลังการเหลือเกินครับ และอีกฉากหนึ่งน่าจะเป็นฉากจบนะครับ นั่นก็คือฉากของการต่อสู้กันระหว่างพี่ไซตามะกับโอโรจิ ถ้างั้นพวกเราก็มาเฝ้ารอคอยกันต่อไปนะครับ ถ้าหากมีข่าวอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมมาแจ้งให้กับเพื่อนๆได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนในคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อน และถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ